เชอรี่จัง
ครับสวัสดีนะครับผมสวัสดีแม่ๆทุกท่านนะครับผม มาถึงแล้วนะครับผม มาถึงกองหญ้าแล้วนะครับของ สับปะรดนะครับผม กำลังจะขึ้นอยู่ โอ้โหทางนู้นทำไมช้างเยอะจังนะครับผม ลานเปล่าๆนะครับผมช้างเต้เบลยนะครับผม เยอะเลยเยอะเลย มาถึงแล้ว กราบขอบคุณนะครับผมกราบขอบคุณ คุณแม่หน่อยนะครับ แล้วก็คุณแม่พระพายนะครับผม คุณพ่ออธิพัฒน์นะครับผม แล้วก็ คุณแม่ อะไรนะ คุณแม่เบนนะครับผม คุณพ่อเทนนะครับที่เมตตาสับปะรดนะครับผม ก็มารับกันแล้วนะครับผม เชอรี่จะได้เปลี่ยนอาหารแล้ว โอเคนะครับผม แล้วขึ้นสับปะรดเสร็จเราก็จะไป ชมช้างทางโน้นต่อนะครับผมไปรับผลไม้ นะครับผม รับผลไม้ทางโน้น โอเคนะครับผม ครับผม รับเอ้ย รับมาแล้วนะครับผมผลไม้ ผลไม้อยู่นี่นะครับผม อ้อยนะครับ ต้นสับปะรดนะครับผม ข้าวโพดแปด โพดแปดแตงโมสามนะครับอ้อยหก เรียบร้อยนะครับผมยังหาตำแหน่งมัดอยู่นะครับผม จะมัดยังไงเนาะนี่เนาะ หาตำแหน่งอยู่นะครับผมโอ้วันนี้ ช้างมาเยอะอยู่นะครับผมคุณยายบัวรอยก็มา เยอะเยอะเยอะ หญ้าสดหญ้าสดกำลังจะออกเดินทาง คุณยายคุณยาย นี่แก ไปเดี๋ยว เตรียมของมัดดีๆก่อนนะครับผม มัดของก่อน เดี๋ยวกลับบ้านกันนะครับเชอรี่คอยอยู่ ครับผม ครับผม กลับบ้านแล้วนะครับผมได้ของเสร็จก็กลับบ้านนะครับผม พาชมวิวชมบรรยากาศไปเรื่อยนะครับผม ตอนนี้ทุ่งนาทั้งสองข้างก็เขียวนะครับผม กลับบ้านไปหาเชอรี่ ชมทุ่งทุ่ง แต่ก็มีป่ายูคา <laughs> มาบัง นะครับผมเป็นระยะ ฤดูทำนา มีข้าวเขียวสองฝั่งทางนะครับ ตอนนี้เรายังอยู่ฝั่งสุรินทร์นะครับเราจะตัดไปฝั่งสตึก บุรีรัมย์ ออกจากหมู่บ้านช้างมานะครับ บ้านช้าง ได้เสร็จสับเรียบร้อย ไปแล้วครับผมข้ามเขต เขตรอยต่อสุรินทร์กับบุรีรัมย์นะครับผม ข้ามสะพานไปนี้ก็บุรีรัมย์อำเภอสตึก แวบโอ้ทางโค้ง โครครับผม แวบสะพาน ข้ามน้ำชีน้อย แม่น้ำชีน้อย สุรินทร์กับบุรีรัมย์นะครับ กำลังเข้าเขตบุรีรัมย์ คาเฟ่ คาเฟ่วิลล่า โอ้ ยังไปสะพานสูงเลย ข้าเคยไถดำ <laughs> สองมือข้าเคยหวานทำ มันคราตั้งแต่แล้วเศร้า นาจะรวย นาจะรวย ฝนตกนาจะรวย โอ้ทีมงานใส่ปุ๋ยนะครับผม ฉีดยาเออเอาปุ๋ยใส่ถังพ่น อ๋อ ดูดูดู ยิง เอาไงดีเนาะชีวิตเอาไงดีวะเอาไงดีวะ เอายังไงดีเนาะชีวิต น้ำท่า มาแล้วถึงแล้วครับ ถึงแล้วเด้อครับผมข้าวโพด ตอนนี้เรา ของลงก่อน โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยแตงโม อือฉีกถุงไปไปนู่นเลย ทำไมลอยอะไรนี่ ลอยอะไรลอยขา ถูเลย ไปเลย ดูดูดู อืม ของ ได้กินของแปลกแล้ววันนี้ นานๆได้กินทีข้าวโพด อ่ะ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  กินทั้ง เปลือกเลยแหละ สดอยู่ โคตรสดอยู่ โอ้ย นี่ก็ถือไปทั้งถุงไม่ถือเนาะเดินมาไปกลับไปมาทีละฝัก เวียนหน้าพอดี เอา หลุดปากอีก ว้ายกว่าจะ เฉลี่ยอยากบอกเฉลี่ยอยากบอก <laughs> เร่งด่วน นั่นเลย เรือฝนมา บอกก็ยกไปทั้งถุงอีก เออ เนี่ยยกมาวางตรงนี้อีก ยกไปนู่นเลยเทนู่นเลยไป เออ ฉีกออก เออปล่อยปล่อยพอ เก็บเอา โอเคครับ ชิมข้าวโพดแล้วก็ชิมอ้อยต่อครับ กินอ้อยต่อเลย กินอ้อยต่อแล้วเชอรี่ ครับผม มา ลงต้นลงต้นสับปะรดก่อนมา ลงต้นสับปะรดต่อเลยนะครับผม ลงพ่อเด้อจักหน่อย
ครับผมก็ลงต้นสับปะรดนะครับผม
กราบขอบคุณนะครับกราบขอบคุณอีกครั้งนะครับผมแม่ๆสำหรับผลไม้นะครับผมกราบขอบคุณนะครับคุณแม่หน่อยนะครับผม คุณแม่พ่อพายนะครับผม คุณเพคุณพ่ออาตุพัฒน์นะครับผม แล้วก็คุณพ่อโอเทนนะครับผม คุณแม่เบนนะครับผม ขอบพระคุณนะครับผมคุณแม่นิด้วยนะครับผม มี เพิ่มเติมมาคืออ้อยนะครับผมอ้อยแตงโมนะครับผมกราบขอบคุณมากๆเลยนะครับผม กราบขอบคุณอีกครั้งนะครับผมแม่แม่ เชอรี่ตอนนี้กินต้นสับปะรดอยู่นะครับ ได้กินแล้วได้กินแล้วนานๆได้กินทีนะครับผม ลงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้หญ้า ปลายหญ้านะครับผม ต้นสับปะรด เราจะเอาไปปลูกต่อหญ้านะครับ ยังไม่เสร็จ ลุยต่ออีกนะครับผม ต้นสับปะรดลงเรียบร้อยต้นอ้อย นางกำลังกินสับปะรดต้นสับปะรด นานๆได้กินนะครับ นานๆได้กิน อ้อยชิมไปมัดหนึ่งแล้วนะครับผม ข้าวโพดถุงหนึ่งแล้ว ตามไปด้วย ต้นสับปะรด เดี๋ยวนะครับผมขอบคุณครับผม ขอบพระคุณนะครับผมขอบพระคุณอีกครั้งนะครับผมแม่แม่ ที่ให้ ต้นสับปะรดกับผลไม้เชอรี่มานะครับผม ขอบพระคุณมากๆเลยขอให้ทุกๆท่านนะครับผม จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผม ธุรกิจหน้าที่การงานขอให้เจริญรุ่งเรืองทุกๆท่านนะครับผมขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม อย่าเจ็บอย่าป่วยนะครับผมขอให้พบเจอแต่ สิ่งที่ดีๆตลอดทั้งปีและตลอดไปนะครับแม่ๆพ่อๆทุกๆท่านนะครับผม ขอบพระคุณนะครับผมขอบพระคุณ เชอรี่ที่ แม่แม่มาเอ็นดูบ้านเชอรี่นะครับผมเมตตาบ้านเชอรี่นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมกินไกลเพื่อนนะครับผม จะได้กินนานๆก็จะได้กินนะครับผมขอบคุณนะครับผม ที่เมตตาเอ็นดูเชอรี่นะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผม รับ ผลไม้มานะครับจบเพียงแค่นี้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ